วันนี้จะพาไปชม 2 วัดที่เขตคลองสานนะครับ ซึ่งชื่อวัดขึ้นต้นด้วยทอง คือวัดทองนพคุณ แล้วก็วัดทองธรรมชาติ สร้างมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ วันนี้เราจะไปชมวัดทองนพคุณกับวัดทองธรรมชาตินะครับ หรือวัดทองล่างทองบนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ สถานีคลองสานซึ่งอยู่หน้าโรงพยาบาลตากสินข้างล่างนี่ก็กำลังมีการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลนะครับ มองเห็นลิบๆเนี่ยหลังคา อันนั้นก็คือวัดทองนพคุณ หรือวัดทองล่างนะครับ เอาจริงๆผมก็มักจะสับสนหรือว่าจำผิดนะครับ เพราะว่าชื่อวัดก็คล้ายกันนะครับ สถานที่ก็อยู่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ประวัติความเป็นมานี่ก็คล้ายๆกันนะครับ คือเป็นวัดเก่าของฝั่งธน bangkok นะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มาสถาปนาบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ลงมาจากสถานีก็เข้าซอยสมเด็จเจ้าพระยา 17 นะครับ ป้ายก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ถ้าเลยไปตามแนวถนนเจริญนครใกล้ๆกันนะครับ ก็ยังมีอีก 2 วัดทองนะ ตรงนั้นวัดสุวรรณกับวัดทองเพลงนะครับ แถวบ้านเกิดผม เข้าซอยมานะครับ ในซอยก็ยังมีเป็นชุมชนบ้านไม้เก่าๆคลาสสิกนะครับ เห็นแล้วก็ชอบนะครับ แล้วก็ยังมีคอนโดหรูๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เดินมาถึงที่วัดนะครับ มีป้ายแนะนำหลวงพ่อทองพระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็หลวงพ่อแสงเพชรซึ่งอยู่ในวิหารนะครับ แล้วก็บอกว่าเปิดทุกวันนะครับ เวลาเปิดปิด วัดทองล่างหรือวัดทองนพคุณเนี่ยนะครับ มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยเจ้าอาวาสที่ชื่อพระครูกสิณสังวรนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครัวอินโคงนะครับ เป็นพระที่เป็นจิตรกรผู้วาดภาพ จิตรกรรมฝาผนังแบบตะวันตกนะครับ อย่างวัดบวร วัดบรมนิวาส เพราะฉะนั้นลูกศิษย์อย่างพระครูกสิณสังวรเนี่ยก็จะต้องออกแนวหัวก้าวหน้าแน่นอนนะครับ อันนี้จะให้ดูเห็นไหมฮะ ซุ้มเสมาจะไม่เหมือนวัดไหนเลยนะครับ จะเป็น คล้ายๆปืนใหญ่นะครับ ยาวๆ แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดทองนพคุณแบบเห็นปุ๊บรู้ปั๊บก็คือโบสถ์เนี่ยนะครับ ด้านนอกดูหน้าต่างนะครับ เป็นวงกลมวงรีไม่ใช่เป็นทุเรียนนะฮะ เป็นลายพัดยศ คือต้องปิดหน้าต่างมาแล้วจะเห็นลาย ลงรักปิดทองข้างในนะครับ มาดูด้านหน้าโบสถ์ก็แปลกทีเดียวนะครับ สองข้างมันจะมีเหมือนหลังคาหน้าจั่วขึ้นไป นะฮะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็น ซุ้ม ทรงมงกุฎนะครับ หน้าบันเนี่ย ชั้นบนจะเป็นพานพระไตรปิฎกขนาบข้างด้วยเชิงเทียนนะครับ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยเป็นเทพนมนะครับ บางตำราก็บอกว่าเป็น เทพอุ้มผ้าไตรนะครับ ประตูทางเข้า 3 ประตูนะครับ ตรงกลางจะเป็นซุ้มมงกุฎนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้ตรงหน้าต่าง 5 ช่องตรงกลางก็จะเป็นมงกุฎ ส่วนด้านข้าง 2 ข้างก็จะเป็นทรงมณฑปหรือทรงปราสาทนะครับ ที่เราจะเข้าไป เข้ามาแล้วในโบสถ์มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วตรงกลางเนี่ยเขาทำไว้เป็นฐานยกระดับสำหรับพระสงฆ์เนี่ยนะครับมานั่งประกอบพิธี สวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เรามีพื้นที่แค่รอบๆสี่เหลี่ยมเนี่ย เพราะฉะนั้นภาพที่ได้ออกมาก็จะต้องมุมไม่สวยงามและแถมยังมี แสงแดดตอนบ่ายเข้ามานะครับ ถือเป็นวัดที่ถ่ายยากทีเดียวนะครับ เรามาดูแนวคิดแล้วก็ฝีมือของ พระครูกสิณสังวรนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก็จะไม่ได้วาดจิตรกรรมฝาผนังตามขนบ ที่นิยมกันอย่างหลังพระประธานนะครับ ก็ไม่ได้วาดภาพไตรภูมินะครับ แต่เป็น เทวดาคลี่พระวิสูตรหรือว่าผ้าม่านนั่นเองนะครับ มีเกร็ดที่น่าสนใจนะครับ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ เสด็จมานะครับ เห็นทรงตรัสว่าใครเอาผ้าม่านไปไว้หลังพระประธานนะครับ คือวาดได้เหมือนมากนะครับ พอรู้ว่าเป็นภาพวาดพระองค์ก็ชื่นชมนะครับ แต่เดี๋ยวมี ที่ส่งตำหนิเลยนะครับ คือจะมีเพนติ้งนะครับ จิตรกรรมที่เป็นออกแนวอีโรติก อันนี้ก็จะเป็นละกรอนนะครับ เวลาที่ปิดประตูแล้วก็จะดันไว้นะครับ ที่เป็นรูป ไข่นะครับ วงรีนะครับ จะเห็นลายลงรักปิดทองนะครับ พระประธานในพระอุโบสถเป็นปางมารวิชัยนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าแสงแดดตอนบ่ายเข้ามาเยอะ แล้วก็มุมที่ยืนถ่ายได้ก็ใกล้ๆกับผนังด้วยนะครับ เพราะตรงกลางเป็นฐาน ยกระดับนะครับ จิตรกรรมฝาผนังชั้นบนด้านซ้ายและขวามือของพระประธานนะครับ คือด้านเกาะไม้ด้านแปรนะครับ เป็นรูปฉัตรนะครับ ที่ชั้นบนส่วนชั้นล่างลงมาก็จะเป็น พระเวสสันดรเรื่องเดียวเลยนะครับ ไม่มีทศชาติชาดกเรื่องอื่น เขาจะทำเป็นเหมือนเขียนอยู่บนผ้านะครับ ไม่ได้เขียนไปเต็มทั้ง ฝาผนังนะครับ ก็เป็นแนวคิดของครูกสิณสังวรนะครับ สีขาวนั้นก็จะเป็นเปลแล้วก็มีชูชกนอนอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพระอินทร์นะครับ สงสารกัณหาชาลี แล้วก็ปลอมตัวลงมาเป็นพระเวสสันดรกับนางมัทรีนะครับ ขออภัยนะครับ ถ่ายออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ ยุคนั้นอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามานะครับ ทั้งการวาดภาพเนี่ยก็ มักจะใช้ background สีมืดๆนะครับ แล้วก็สีที่หายากสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีใช้นะครับ แล้วก็จะใส่แสงเงา perspective นะครับ ในอาคารบ้านเรือน ตรงนี้ก็จะเป็นปริศนาธรรมนะครับ ให้ตีความก็คล้ายๆกับของวัดบวรนะครับ แล้วข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็น โต๊ะหนังสือ3กองนะครับ ก็หมายถึงพระไตรปิฎก3หมวด พระสูตร พระวินัย และพระอภิธรรมนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นมีแจกัน แล้วก็มี แมวกับหนูนะครับ แมวเนี่ยเป็นขาวมณีด้วยนะครับ แล้ววัดทองนพคุณเนี่ยแต่ก่อนเขาก็เลี้ยงแมวเยอะ จะมองว่าเป็นอารมณ์ขันหรือว่าเป็นปริศนาธรรมก็ได้นะครับ คือแมวเนี่ยเฝ้าไม่ให้หนูมา ทำลายกัด หนังสือพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็คือจิตรกรรมที่วาดอยู่บนด้านสกัด หรือว่าด้านผนังหุ้มกอง ตรงข้ามกับพระประธานนะครับ คือไม่ได้วาดเป็น มารผจญแม่พระธรณีบีบมวยผม แล้วตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ทำให้ พระครูกสิณสังวรนะครับ ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ข้างบนเนี่ยเป็นพระอินทร์ให้พรนางผุสดีนะครับ ที่จะไปจุติเป็นแม่ของพระเวสสันดรนะครับ ที่นันทอุทยานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีพวกนางฟ้าหรือว่านางอัปสรเนี่ยเล่นน้ำกันด้วย ท่าทางแบบ ถ่ายปัสสาวะบ้างยืนแหวกผ้านุ่งบ้าง นอนคว่ำโก่งโค้งบ้าง ผ้าหลุดลุ่ยบ้าง รัชกาลที่ 4 ก็ไม่พอพระทัยนะครับ ตำหนิว่าไม่เหมาะสม เพราะว่าอยู่หน้ากับพระประธานพอดี ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นภาพปัจจุบันนะครับ ที่ลบและเขียนมาให้สุภาพขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ลบไปเลยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็เขียนใหม่ แต่บางคนก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้ลบนะครับ ทิ้งเอาไว้นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาเขียนใหม่ ออกจากพระอุโบสถจะไปไหว้พระที่วิหารหลวงพ่อแสงเพชรกันบ้างนะครับ ตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรให้ถ่ายรูปนะฮะ ก็อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เดินไป จะเป็น อาคารที่ออกแนวราชนิยมสมัยรัชกาลที่3นะครับ ก็คือไม่มีช่อฟ้าใบละกานะครับ จะเป็นปูนปั้นขึ้นไป ถึงอกไก่นะครับ แล้วหน้าบันก็เป็นลวดลายปูนปั้นนะครับ เสาก็เป็นเสาเหลี่ยมนะครับ ก็วัด ในรัชกาลที่3เนี่ยก็ จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับในกรุงเทพ เหมือนเขาจะให้จุดธูปเทียนบูชาด้านนอกนะครับ ข้างในเราก็ยกมือไหว้นะครับ หลวงพ่อแสงเพชร เข้ามาด้านในเนี่ยจะมี3องค์เลยทีเดียวนะครับ ปูนปั้นสวยงามนะครับ ซุ้มประตูตามรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นองค์ด้านหน้าสุดนะครับ องค์เล็กมากกว่านะครับ แต่ว่าทั้ง3องค์ก็จะเป็น ปางมารวิชัยนะครับ อาจจะมี ใบหน้าหรือว่าพระพักตร์เนี่ยต่างกัน อย่างองค์ที่2เนี่ยจะออก อ้วนๆหน่อยคล้ายๆหลวงพ่อโสธรนะครับ แต่ว่าเป็นปางมารวิชัยนะครับ ไม่ใช่ปางสมาธิ ส่วนองค์หน้าสุดก็จะมีขนาดเล็กนะครับ ก็จะอยู่ในตู้สวยงามทีเดียวก็ไปกราบขอพรกันได้ เดินออกจาก วิหารหลวงพ่อแสงเพชรนะครับ เราก็จะ เห็นอาคาร กุฏิสงฆ์เก่านะครับ โห เป็นไทยจ๋าฝาปะกลนะครับ เก่าแก่เลยทีเดียวนะครับ แต่อันนี้ จะเป็นชั้นล่างจะเป็น ครึ่งตึกครึ่งไม้นะ ก็เห็นเป็นอาคารโล่งๆนะครับ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้ ไม่มี คนอยู่นะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้รื้อออกไป ด้านหน้าวัดฝั่งแม่น้ำที่จะเป็นโรงเรียนนะครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะเห็น เรือสำเภาคล้ายๆกับที่วัดยานนาวานะครับ ในอดีตมีเจ้าสัวคนหนึ่งนะครับสร้างเอาไว้เพราะว่าศรัทธาในพระครูกสิณสังวรนะครับแล้วก็แคล้วคลาดการเดินทางรอดอย่างปาฏิหาริย์โอเคครับจากวัดทองล่างเราจะเดินทางไปวัดทองบนนะครับเดินไปประมาณ300เมตร ทางเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับก็เป็นเส้นทางจักรยานที่ ต่างประเทศเขาจะมีทริปมาตรงนี้นะครับ มีคลิปหนึ่งผมก็ทำบรรยากาศตรงนี้นะที่มันเงียบเหงานะครับช่วงโควิด ก็ไม่ไกลนะครับเดินเอาก็ได้ก็มาออกที่ถนนเชียงใหม่ ข้ามถนนแล้วเดินไปอีกสัก100 เมตรก็จะถึงซอยวัดทองธรรมชาตินะครับซ้ายมือแต่ว่าตรงไปก็จะเป็นลง1919นะครับถนนในฝั่งธนบุรีเนี่ยนะครับช่วง ที่สะพานพุทธ สร้างมา2475นะครับก็ เขาก็เตรียมถนนในสมัยรัชกาลที่7นะครับเป็นชื่ออิสรภาพลาดย่าท่าดินแดงโพสามต้นนะครับเชียงใหม่ก็เป็น ที่พระเจ้าตากไปตีคือเป็นการเชิดชูวีรกรรมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับมาถึงวัดทองบนวัดทองธรรมชาตินะครับโบสถ์เนี่ยน่าจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมโดยทั่วไปนะครับต้องไปขออนุญาตนะครับคือแต่เดิมสมัยก่อนวัดเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นที่ที่เราไปประกอบ กิจกรรมทางศาสนานะครับ การเปิดตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับค่าไฟค่าคนดูแลเพราะว่าบางวัดเนี่ย ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเปิดไว้เนี่ยมันก็จะมีคนเข้าไปขโมยของเข้าไปทำลายทรัพย์สินนะครับแต่เดี๋ยวในยุคปัจจุบันนะครับบางวัดก็ เปลี่ยนนโยบายนะครับให้ คนเข้าไปชมได้ทุกวันนะครับส่วนบางวัด ไม่เปิดแต่ว่าก็ ไปขอเจ้าอาวาสได้นะครับหรือว่าขออนุญาตได้นะครับ หน้าบันของวัดทองบนนี่ก็จะเป็นลายก้านขดนะครับแล้วก็มีเทพพนม ก็จะมีบังศาสตร์นะครับหรือที่เรียกว่าจันหับเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเสาก็เป็นเสาเหลี่ยมก็คือผสมระหว่างประเพณีนิยมกับราชนิยมสมัยรัชกาลที่3นะครับ ผมก็ถือวิสาสะนะครับขอตามพระที่จะเข้ามาทำวัดที่โบสถ์นะครับเขาปกติเขาจะไม่เปิดนะครับและอันนี้ ไม่เหมือนวัดอื่นนะครับเขาจะทำเป็นนพรัตน์หรือว่าแหวนพันไว้ตรงทางที่จะขึ้นโบสถ์นะครับทั้งสองข้างนะครับ พระประธานในพระอุโบสถนะครับปางมารวิชัยแบบอยุธยานะครับพระพุทธชินชาติมาสธรรมคุณด้านในถ่ายมาได้นิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน พระสงฆ์ที่ทำวัดอยู่นะครับด้านบนก็จะเป็น เทพชุมนุมนะครับ3ชั้น ส่วนฝั่งตรงข้ามพระประธานก็จะเป็นเนี่ยนะครับตามขนบประเพณีนะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเป็นแบบยืนแล้วก็มีเกียรติมุขหรือว่าหน้าการข้างล่างแล้วก็เป็นภาพมารผจญนะครับรอบๆนี้จะเป็น พุทธประวัตินะครับ ด้านล่างมารผจญหรือหน้าพระประธานเนี่ยก็จะเป็นตอนโทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ บางข้อมูลก็บอกว่าช่างที่วาดภาพที่วัดทองธรรมชาติเนี่ยฝีมือไม่ใช่ช่างหลวง แต่สังเกตบางภาพก็มีการซ่อมแซมพอสมควรนะครับ แล้วก็คนจะให้ความสนใจเรื่องภาพอากัปกิริยาหน้าตาของผู้คนของพวกชาวบ้าน แล้วก็ด้านในที่ผมไม่ได้ไปถ่ายมานะครับ เขาบอกจะมีอาคารที่เป็น วังบูรพาสมัยก่อนด้วย คือเริ่มมีการผสมระหว่างการเขียนแบบขนบเดิมกับเทคนิคแบบของตะวันตก ออกจากโบสถ์ผมจะเดินไปด้านหลังนะครับ วิหารหลวงพ่อสิบทัศเขาบอกจะมีพระพุทธรูปสมัยอยุธยาที่ค่อนข้างจะเก่าแก่เลยทีเดียวนะครับ แต่ปรากฏว่าปิดนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพระศิวลีนะครับ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่นิยมบูชากันเหลือเกินนะครับ โชคลาภนะครับ เงินทองไหลมาเทมา เขาบอกว่าการบูชากราบไหว้พระศิวลีเนี่ยเพิ่งมานิยมเอาเมื่อประมาณสักไม่กี่สิบปีมานี้เองนะครับ ในสมัยพุทธกาลถือว่าเป็นกองเสบียงนะครับ ไปไหนกับพระศิวลีเนี่ยไม่ต้องกลัวอดนะครับ จะมีชาวบ้านหรือว่าเทวดาเนี่ย นำอาหาร มาใส่บาตรให้มากมาย เป็นพระอรหันต์ที่เป็นเลิศด้านมีลาภนะครับ แต่จริงๆ ท่านเนี่ยทรงให้ทานมา มากมาย คนที่บูชาพระศิวลีเนี่ยก็คือนางสุภาวดี หรือว่าต่อมาก็คือนางกวักนั่นเองนะครับ หลังๆในวัดเราจึงเห็นพระศิวลีมากกว่าพระสังกัจจาย พระมาลัย พระอุปคุตนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับจะมองดูคล้ายๆกับ วัดราชโอรสเหมือนกันนะ แต่อันนั้นจะเป็นคลองนะครับ แล้วก็จะให้ดูหอระฆังนะครับ มีศิลปะแบบตะวันตกนะ ซุ้มโค้งแหลมนะครับ pointed arch แล้วก็มีเสาไอโอนิก แล้วก็มีอาคารตะวันตก แต่น่าจะเป็นช่างแขกอะไรแบบนี้นะครับ ปิดท้ายของคลิป2วัดทองด้วยภาพของเจ้าเหมียวแถวแถว2วัดเนี่ยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ